กราบสวัสดีครับท่านที่กดเข้ามารับชมคลิปทุกท่านครับ คลิปนี้ครับก็ กว่าจะได้ลงพระก็ห่างหายไปนาน คือ ผมมีพระสะสมไม่เยอะครับก็ได้แต่เสาะแสวงหาไปเรื่อยๆครับ องค์ไหนสวยงาม หรือว่ามี อะไรที่พิเศษก็ จะเอามาลงให้ท่านได้รับชม สำหรับคลิปนี้ครับเป็น พระที่มีความสวยงามครับ ทั้ง ลักษณะของ องค์พระครับเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ มีความอ่อนช้อยสวยงามเป็นพิเศษครับ ก็ทำให้ ดูแล้วก็มีความ ติดตราตรึงใจครับ ด้านหลังเป็นยันจม ผมสันนิษฐานเองครับว่าน่าจะเป็นยันของ หลวง พ่อกวยชุตินทโรครับเพราะว่าท่านก็ มีความผูกพันกับพระแม่ธรณี บีบมวยผม ก็คิดว่าหลวงพ่อท่านน่าจะสร้าง พิมพ์พระที่เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า พระที่ ลงในคลิปนี้ มีความสวยงามอย่างไรครับ ก็ดูโดยทั่วไปนะครับ พื้นผิวของพระก็มี ความแห้งครับ บ่งบอกว่าพระมีอายุ อันนี้ผมก็ไม่ทราบประวัตินะครับก็หา หลักฐานไม่ได้เลยว่า หลวงพ่อท่านสร้างไว้ปีไหน ก็ได้แต่สันนิษฐานเอาว่า พระก็มีอายุเหมือนกันก็คือ ดูจากลักษณะของ กายภาพก็คือ มีความแห้ง ความกร่อน แล้วก็ความเป็นมันวาว มีคราบคล้ายๆว่าคราบน้ำว่านออกมาครับ ดูแล้วมีความ มีความ หนึบนุ่มพอสมควรครับ ส่องดูแล้วก็ ดูเนียนตาสบายตาครับ ส่วนนี่ก็คือด้านหลังขององค์พระครับ เป็นยันของหลวงพ่อกวยครับ ทีนี้เรามาดูกันชัดๆครับว่า ทำไมผมถึงบอกว่าพระน่าจะมีอายุ ก็คือ ตามที่ได้ศึกษาพระเนื้อดินมาครับว่า พระ มีอายุต้องมีความแห้ง มีความ หนึบนุ่มพอประมาณครับสำหรับ พระ ดูครับนี่คือพระพักตร์ของ พระแม่ธรณีครับ พระองค์นี้ครับมี มวลสารเยอะครับ ผมก็เลยลองดูกับแม่เหล็กก็ สรุปว่าทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กครับ และตรงจุดนี้ครับที่อยากให้ท่านได้รับชม ก็มีความประทับใจใน พระพิมพ์นี้ครับ ก็คือ มีมวลสารที่เป็น แร่อัญมณีครับ เป็นเม็ดเล็กๆที่ฝังอยู่ในองค์พระครับ อยู่ด้านล่างครับ สีสวยมาก สิบเอ็ก ก็มองเห็นครับ แต่มองไม่ไม่ค่อยชัดครับ นี่คืออีก จุดหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าเป็นพระของหลวงพ่อกวย เพราะว่า ท่านจะใส่ ทรายเสกใส่แร่อัญมณีต่างๆที่ท่านมีครับ ทีนี้มาดูดูตรงจุดที่ แตกบิ่นออกครับ ตรงนี้เป็น ด้านขวาตรงไหล่พระแม่ธรณีครับ จะเป็นตุ่มๆครับ แต่นี่เนื้อกระเทาะออก ก็ทำให้เห็นมวลสารที่ อยู่เนื้อในครับ นี่ครับ เป็นหินเป็นทราย ก็ดูแล้ว ไม่มีคมครับ ดูแล้วเนียนแล้วก็นุ่มเหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นตุ่มๆแบบเนี้ย นี่ดูด้านซ้าย ของพระแม่ครับ จะเป็นตุ่มนูนๆขึ้นมา แต่ตรงด้านขวาเมื่อกี้แตกออก นี่ครับ เนียนนุ่มสวย มีดูมีมิติครับ มวลสารก็มีให้เห็นครับ ดูผิวเผินนึกว่าเป็น เนื้อ นางพญาพระนางพญาครับ คลิปนี้จะดูให้ดูตรงที่ แตกหักบิ่นเป็นส่วนมากครับ ตรงนี้ตรงขอบวงรี ด้านขวาองค์พระครับ แตกออก นี่ครับ เนื้อด้านใน เป็นแร่มีทรายมีผงพุทธคุณผงวิเศษครับ แล้วก็ที่เล่นกระแสงเป็น วาวๆเป็นผมสันนิษฐานว่าเป็นแร่เหล็กไหลครับ ที่ทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กครับ อีกจุดหนึ่งครับ ขอบวงรี ด้านซ้ายขององค์พระครับ ตรงที่ขาวๆนี้ครับ อยากให้ท่านดู เป็น ผงขาวๆครับ เป็นผงของหลวงพ่อหรือว่า ผงที่วิเศษที่ท่านได้มาครับ นำมาผสมกับเนื้อองค์พระ ส่วนด้านข้างๆเล็กๆ ถ้าท่านสังเกตดูดี จะมีทรายเหมือนอะไรเป็นสีชมพูครับ จุดเล็กๆ ก็ทรายเงินทรายทองดูทรายทองครับ องค์นี้ก็มีเหมือนกันครับทรายทอง ไม่ได้ลงให้ท่านได้ดูทุกจุดครับ มีหลายจุดครับ ทรายทอง ตรงนี้เป็นหัวเข่า ท่านซ้ายครับ ของพระแม่ธรณี ให้ท่านดูมวลสารกันชัดๆครับ แล้วก็ดูความ นุ่มดูความเป็นมิติขององค์พระครับ ดูว่าพระมีอายุลักษณะกายภาพจะเป็นแบบไหนครับ นี่ครับเนื้อสวยมากเลย ครับก็ปิดท้ายด้วยภาพนิ่งครับ ให้ท่านได้รับชมชัดๆครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามแล้วก็ กดเข้ามารับชม เพื่อเป็นกำลังใจก็คลิปถัดไปจะนำพระ สวยๆมีจุดพิเศษพิเศษมาให้ท่านได้รับชมอีกครั้งครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ